สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มา ไหว้พระได้อพี่น้องเด้อ วัดกู่แก้ว มาไหว้พระมุมสูงสวยงามมากนะคะ นี่ค่ะไหว้พระธาตุสารีริกธาตุนะคะ มาไหว้ ขอพร ให้สบายใจให้มีแต่ความสุขความเจริญเข้ามาในชีวิตนะคะ ให้ผ่านพ้นไปได้ ในดำเนินการดำเนินชีวิตนะคะ พี่น้อง มาดูมุมนี้มาดูมุมนี้ งามงามพี่น้องงามงามค่ะ สวยงามร่มเย็น สบายใจพี่น้อง ผู้ใดอยากสบายใจก็มาเด้อมาไหว้พระแล้วก็มาเบิ่งวิวสวยๆนี่ค่ะ แม่พัดสิพามาย่างเบิ่งนะคะ นี่ค่ะ มุมทุกมุม สวยงามมากนะคะ วิวดี ได้บุญพร้อม ได้เห็นวิวงามๆสวยงามมากนะคะ ได้บุญพร้อมมีสักความสงบลมเย็นพร้อมพี่น้องเอ้ย สุขกายสบายใจ มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเบิ่งสวนดอกไม้ สวนดอกไม้ เดี๋ยวพาไปพามาเบิ่ง สวนดอกไม้พี่น้อง พุ่นน่ะสวยงามงามเด้อพี่น้องงามงาม พุ่นน่ะ สวยงามมาก พุ่นน่ะพี่น้อง นี่ค่ะ พี่น้อง พุ่นน่ะงามคักเด้สูง พี่น้อง สูงงาม นี่ค่ะ สิพาย่างเบิ่งดอกไม้พี่น้อง เบิ่งในเปียงงามคักอีหลีแต่สะอ่อน นี่มันแดดซื่อๆเด้พี่น้องคันมันมายามมื้อเช้ายามมื้อแลงนี่หั้งสิ สวยงามคัก มุม มุมมุมค่ะ มุมของวัด คนมาเที่ยวนะคนคนคนกำลังมาพี่น้อง
แม่ไม่ไม่ถ่ายรูปพระพุทธรูปตรงนู้นนะ
เออปะ
ไปเรื่อยๆเรื่อย
นี่ค่ะ สวยงามหลายพี่น้อง นี่มากับต้านะคะ ต้าน้อย เสียงวิหก <laughs> ไป
ไม่ไม่ไม่ถ่ายพระพุทธรูปตรงนู้นเนาะเรื่อยๆเออไม่ต้องรีบหรอก ไปดูพระรูปองค์ใหญ่ๆกันตรงกัน
สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเบิ่งเด้อแม่พัดพามาเที่ยว วัด เพิ่นชื่อว่าวัดหยัง วัดจะเอิ้นวัดปืนกูแก้วบ่ วัดกูแก้วนะคะ นี่ พี่น้องเอ้ยนี่มาเบิ่งแม่พัดมาไหว้พระขอพร ให้สบายใจ บ่ให้มีแนวยุ่งยาก ขอให้มีแต่ความสุขเข้ามาในครอบครัว ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนาะทำดำเนินชีวิตอยู่ ทุกมือปัจจุบันนะคะพี่น้อง ขอพรพระธาตุ ขอพรองค์พระทุก รูปทุกปางนะคะ สาธุมีแต่องค์งามๆพี่น้อง สวยงาม พี่น้อง ผู้ใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง YouTube แม่พัดนี่เด้อจ้ะ หรือทางเพจนางเอกสาวเจ้าน้ำตาพัชราเพชรล้ำหรือว่าทาง YouTube นะคะ ฝากกดติดตามฝาก กดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้แม่พัดเด้อจ้า นี่ค่ะพี่น้อง ผู้ใดพอท่านได้เคยเข้ามาไหว้ผู้ใดอยู่ใกล้กะ มาเที่ยวเด้อพี่น้องบรรยากาศดีดีข้างนอกก็สวยงามมีสวนดอกไม้แต่ข้างในกะ มองสิมาไหว้พระกะนี่พี่น้อง มีแต่พระ สวยงามนะคะ ผู้ใดอยากมาบูชาหยังกะ มาบูชาได้นะคะ นี่ค่ะ พี่น้อง นี่ข้างนอก นี่ค่ะข้างนอกสวยงามพี่น้อง บรรยากาศ สวยงาม เห็นบอกพี่น้อง เห็นบอกค่ะคุณ กว้างเลยค่ะพี่น้องกว้างแล้วก็สวยงามแม่พัดฮ้อนแดดแม่พัดก็ได้ไทยข้างในนี่เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งนะคะ นี่ข้างใน นี่บรรยากาศข้างในนะคะ พี่น้องเอ้ยสวยงามมาไหวมากขอพรใดเด้อ นี่ค่ะสิพามาเบิ่ง นี่ค่ะ แม่พัดกลับมาอยู่นี่ได้จะว่าสิพ่อปีแล้วล่ะพี่น้องค่ะบ่ทันได้มาจากเที่ยนี่ละครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกที่สิเขาที่เขามาไหว้มากราบขอพรนะคะคือสิแม่นบุญบารมีถึงละพี่น้องแต่ก่อนนี่บุญบุญบ่ถึงก็บ่ได้มา <laughs> อันนี้บุญถึงแล้วก็ได้มากราบมากราบขอพรเพิ่นนะคะ เนี่ยพี่น้อง มากราบขอพรได้ ศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นวัดที่มีบารมีมากนะคะ ผู้ใดได้มากราบมาไหว้ค่ะสิมีความสุขมีความเจริญขึ้นเด้อพี่น้องเด้อเสือว่าจังสั่นเพิ่นบอกเพิ่นว่าเขา มีพัดว่าเสือว่ามีความสุขขึ้นแล้วก็ มีแต่สิ่งที่ดีๆสิเข้ามานะพี่น้อง นี่ค่ะ พายางเบิ่ง สวยงาม พี่น้อง มากราบมาไหว้เด้อ นี่ค่ะ สวยงามไหมพี่น้องสวยงามบ่ นี่ค่ะ สวยงามมากนะคะ พามาเบิ่งทั้งพี่ ศาลากะเงียบลมลื่นนะคะพี่น้อง กวางในไพศาลนะคะ นี่ค่ะ มากราบมาไหว้ขอพรได้นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้มา ไหว้พระได้พี่น้องเด้อ วัดกู่แก้ว มาไหว้พระมุมสูงสวยงามมากนะคะ นี่ค่ะ พระธาตุสาลีพระธาตุนะคะ มาไหว้ ขอพร ให้สบายใจให้มีแต่ความสุขความเจริญเข้ามาในชีวิตนะคะให้ผ่านพ้นไปได้ ในดำเนินการดำเนินชีวิตนะคะ พี่น้อง มาดูมุมนี้มาดูมุมนี้ งามงามพี่น้องงามงามค่ะ สวยงามร่มเย็น สบายใจพี่น้อง ผู้ใดอยากสบายใจก็มาเด้อมาไหว้พระแล้วก็มาเบิ่งวิวสวยๆนี่ค่ะ แม่พัดสิพามาย่างเบิ่งนะคะ นี่ค่ะ มุมทุกมุม สวยงามมากนะคะ วิวดี ได้บุญพร้อม ได้เห็นวิวงามๆสวยงามมากนะคะ ได้บุญพร้อมมีสักความสงบลมเย็นพร้อมพี่น้องเอ้ย สุขกายสบายใจ